ได้ก็เพราะเสีย พบก็เพื่อพราก จากกันก็จากกันในยามเป็นๆ ไม่จากกันในยามเป็นก็จากกันในยามร้าย ไม่จากกันในยามร้ายก็จากกันด้วยดี ไม่จากกันในวันนี้ก็จากกันในวันหน้า เพียงแต่ช้าหรือเร็วเท่านั้นนะครับ
เอาดอกไม้มาดอกไม้มา
กันนะเพื่อมีส่วนร่วมบูชาพระรัตนตรัย นะครับ นามัสสามิ ติสรเนนะสห ยัมปีมยังพันเต เวสุงวิ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนิโรธเต เตสังอุปสมโมสุโข อานิจจเตสังอุปสมโมสุโข อานิจจาวัติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง นะหิรุนังวะโสโกวายาวัญญังปริเทวนานาตังเมตานังวัตตาบุรตาปรัญญภิกขุธรรมานุปตินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาภกา ติ
นะครับส่วนไตรรองนะครับไตรรองจะได้ เรียนเชิญท่านแขกผู้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลและซองปัจจัยบังสุกุลอยู่ด้านล่างนะครับที่ผ้าไตรบังสุกุล วันนี้ทางเจ้าภาพได้ เตรียมพัดลมนะครับพัดลม
วิดีโอเด้อวิดีโอวิดีโอ
เดี๋ยวมาถ่ายตรงป้ายได้ครับประธานครับ ประธานประธานอสมเชิญเชิญเชิญตรงป้าย คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานชัยดี นะครับแล้วก็ผอ.ปัญญาสัจสังด้วยนะครับ หลังจาก
เอกมณีศรีวัฒน์ และนางศรีสุดา ศรีวัฒน์ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ที่บ้านเลขที่ สองแปดห้า หมู่ หนึ่ง ตำบลวิศิษฐ์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ มีพี่น้องร่วมมารดา หก คน ได้แก่ นายสมรักษ์ ดิษฐศรีพร นางวีณา ปทุมกุล นางสาวดารุณี พลเตชา นายดนัย ดิษฐศรีพ นายศิริวัฒน์ ศรีวัฒน์ ผู้วายชนม์ และพระศิริศักดิ์จันทนา มีบุตรธิดาสองคน คนที่หนึ่ง นางสาวศรียา ศรีวัฒน์ กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามชั้นปีที่สาม คนที่สอง นายวัฒนศิริ ศิริวัฒน์ กำลังศึกษามัธยมชั้นศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบึงกาฬ นายศิริวัฒน์ ศิริวัฒน์ สำ สำเร็จการศึกษาระดับ ปวส จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก รุ่นที่ หกสิบเอ็ด และก่อนเสียชีวิตได้ดำรงตำแหน่งสุดท้ายที่กองช่างเทศบาลเมืองบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ตามประวัติการทำงานของนายศิริวัฒน์ ศิริวัฒน์ เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นผู้มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีอัธยาศัยโอบอ้อมอารี รักหมู่คณะ รักพี่ รักน้อง เป็นผู้มีน้ำใจอันประเสริฐ ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ และสติปัญญา ทำเพื่อสร้างคุณประโยชน์ต่อผู้คน ในด้านศาสนา เป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้ให้การอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาอยู่ตลอด ที่ดีของภรรยา ให้ความห่วงใยบุตรธิดาตลอดเวลา ทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่น และเป็นครอบครัวที่มีความสุข จนกระทั่งแปดที่ผ่านมา คุณพ่อได้มีอาการหอบ หายใจไม่ออก และได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลบึงกาฬ และถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสกลนครในเวลาต่อมา วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาเที่ยงคืน ห้าสิบสาม นาที นายศิริวัฒน์ ศรีวัฒน์ ได้จากไปอย่างสงบ ด้วยสาเหตุกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน รวมสิริอายุได้ ห้าสิบสาม ปี ห้า เดือน สอง วัน จากการจากไปของนายศิริวัฒน์ ในครั้งนี้สร้างความโศกเศร้าเสียใจแก่ญาติพี่น้อง ในวาระสุดท้ายนี้ แม้ร่างกายของท่านจะจากไป แต่ความดีงามและคุณธรรมที่ท่านได้สร้างไว้ จะสถิตอยู่ในความทรงจำของครอบครัวและญาติมิตรตลอดไป
จะจะเป็นพนักงานของเทศบาลบึงกาฬ เป็นอสม หมู่หนึ่งวิสิต เป็นคณะกรรมการชุมชนหมู่หนึ่งบึงกาฬเหนือ เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานวิสิต เป็นคณะกรรมการสภาประชาชนจังหวัดบึงกาฬ แล้วก็เป็นประธานชมรมฟุตบอลปลาคาบของ เอฟ ซี บึงกาฬนะครับ อันนี้แล้วก็เป็นจิตอาสา ครับขอหลายนะครับไม่ว่าต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีก็ขอให้ อโหสิกรรมสังวิสา พลเตชา ในวันนี้ขอให้ดวงวิญญาณของคุณศิริวัฒน์ศิริวัฒน์ไปสู่สุคติเถิดเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับ คุณศิริวัฒน์ศิริวัฒน์ครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนสงบนิ่งครับบัตรของตัวได้ชั่วการ จะต้องผ่านจากการไปเมื่อวันตายส่วนความดีมีความสัตย์สมบัติแท้ถึงตัวแก่กายดับไม่ลับหาย จะสถิตติดแน่นแทนร่างกายชนทั้งหลาย สรรเสริญเจริญพรขอบคุณมากครับ วันนี้เชิญท่านธนพงษ์แสนสุภานายกเทศมนตรีบึงกาฬเป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรปิด ครับขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติท่านได้ประนมมือครับ วางดอกไม้จันทร์บนเมรุนะครับแล้วก็ ร่วมถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกเป็นครั้งสุดท้ายนะส่วนการทำบุญอุทิศส่วนกุศล
จิตจะโกบรบกายวายสังขาร ไฟจะผ่านชีพให้มารายศูนย์ แต่ความดีที่ทำไว้ได้ค้ำจูน ย่อมเทิดทูนแทนซากที่จากไป ชีวิตคือละครทุกตอนบท มีสลดโศกเศร้าเคล้าสุขสันต์ มีหัวเราะร้องไห้รักให้กัน ที่สุดนั้นที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาร่วม วาง ดอกไม้จันทร์นะอันสรีระของนายศิริวัฒน์ศิริวัฒน์คนจิตกทานถือว่าได้มีส่วนร่วมสร้างบุญสร้างกุศล มาส่งงานนะครับขอโอกาสขออนุญาตนะครับลูกหลานนะครับเจ้าหน้าที่เพื่อนๆนะเมื่อท่านวางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วนะครับพรุ่งนี้ นะก็จะทำบุญตักบาตรทำบุญอัฐิ งายพระเข่ามืนรอยอังคารคนและรับทราบเผื่อท่านใดมีเวลาก็มาร่วมทำบุญใส่บาตรในงานพิธีนะครับครับในมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนะนะครับในทุกในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อครับท่านใดมีไม่มีภารกิจเร่งด่วนที่จะกลับนะครับในแจง เป็นมากมายนะครับท่านได้กิน ข้ กินน้ำกินปลาก่อนที่จะกลับเมื่อท่านใดมีที่มีความประสงค์หมายปลายทางนะครับมีความแคล้วคลาดปลอดภัยนะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ในด้านพิธีกรนะครับท่านชัยชัยเรียนดี ผมนะครับ ร่วมรับประทานอาหารที่ หน้าศาลาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลนะครับ วันนี้ทางเจ้าภาพนะ ก็ให้การประชาสัมพันธ์ให้สันทัสัญญามาว่ามีกระเพาะปลาอร่อยอร่อยนะครับโดยฝีมือแม่ครับ เชิญนะครับแนะนำพิธีกรพิธีการวันนี้ ก็ขอ
เอาเกียงแข็งเด้อจะไปเอา
ตังสังฆังอภิปูชยา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
อุปาจิตวานิโรชันเต เตสังอุปสมโมสุโข อาติอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายะธัมโม สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามเนนาติเมเอสสังสย เก็บน้ำละก้อนเด้อ ไปมื้อนี้กะ วะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ โอปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สะตุมาเตภวะธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง อาลังยังปฏิโสยติธัมโมจะอะยังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจักตา
ให้พี่ดัมมี่เบิ่งซอยน่ะ
เอาเอาไปลูกหลาน เอาอย่างมาเป็น
อันไหนจะเวลาขาลงดู
แค่พอได้ดึงเอาแม่นี่
อาจารย์อาจารย์เจี๊ยบมาหาเพิ่น
เที่ยวเลี่ยมที่เจ็ดของเราเลยฮะจับ
นี่เอาตัวอย่างให้เพิ่นเบิ่งดูแถวอัน
เล่เล่มึงถอดออกมาเดี๋ยวนี้
นี่เอาแค่ไอ้เล่นตายเลย
นี่ก็เป็นเจ็บปอแล้วบอก
ยังแค่อยู่
ยังเยอะอยู่หน่อย แจ้งไกลทีนะ
ให้ลูกเต้าไว้เพิ่นไว้เก็บเป็นที่ระลึกแน่ให้เห็นเลย ลูกสาวเนี่ยลูกสาวแล้วสิ
เออมันมันจะขาวเหลื่อมๆ
ขาวขาวเรื่อมๆมันเขียวเรียนได้
มันหูเลย
เขียวมหาเสน่ห์บ่มันมีเขียวมันมีหลายอย่าง
มันมีเสน่ห์ของมัน
เจ็ดสองเจ็ดสาม กุญแจกุญแจ
พอแล้วไม่ได้สั้นเลย
อันนี้ยังไง นี่นี่ ขายนี่นี่นี่ เล็กมากเลย
เอาไปเสริม
มันจะหมดซึม